เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยโอ้ม huh. ันใหญ่ไปเลยตู่ไม่จับต่นะคันเบ็ดเลยไหมเจ้จไอเอาทางนั้นขึ้นมาทางนั้นขึ้นมาโอ้มันกินยังมาอิ่มะมนกินใกล้หน่อยมันอยากดึงขก้นไหมปะจ้อยปูขอแ้งแทโอ้โลไลาเลยนเนี่กินยังมาิลลใ่ะกินใกลหน่อยโอ้โลลยตอน